เช้าสดใสวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันน้ำนอง ลูกหมูก็อยากจะลองเล่นโคลนแต่แล้วก็ต้องคันเท้าพยาธิไชเข้าเท้ามัน ลูกหมูคิดได้เลยพลันต้องป้องกันทันที จึงทำรองเท้าด้วยไม้ใช้เชือกเป็นสายชั้นดี เร็วๆมาช่วยกันสิจะได้ของดีเสียงดัง กอบกิ๊บกอบ กอบกิ๊บกอบ กอบกิ๊บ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 กอบ
แบบ ไปกับ
ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิกอบกอบกอบ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิกอบกอบกอบ <laughs> ทันใดนั้นหมาป่าก็เป่าฟูบ้านฟางของเจ้าหมูตัวที่หนึ่งก็ปลิวกระเด็นพังไปหมดเลย สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ของใจนะคะ จะมารีวิวหมูกับบ้านกับหมาป่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่านิทานเรื่อง ลูกหมู3ตัวกันนะคะ นี่โชว์ลูกหมูหน่อยสิลูก นี่เป็นหุ่นนิ้วนะคะ
นี่ก็เป็นบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านของลูกหมูนะคะ อันนี้เป็นบ้านไม้ค่ะ อันนี้เป็นบ้านเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นบ้านฟาง เอ้ยใช่ไหม ไม่ใช่ บ้านไม้ อันนี้เป็นบ้านไม้นะคะ สีน้ำตาล ส่วนอันนี้เป็นบ้านฟางนะคะ บ้านฟาง ส่วนนี้ก็เป็นบ้านปูนค่ะ สีแดงๆนี่เองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่ากันเลยดีกว่านะคะนี่ที่สำคัญต้องมี
บ้านปู น
นี่ค่ะ หมาป่านะคะ
หมาป่าหมาป่า
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ ก็มีครอบครัวของ
หมู
นะคะ หมูนะคะ อาศัยอยู่ด้วยกัน4ตัว เนี่ยมีแม่คนไหนลูกแม่ แล้วก็พี่หมูตัวที่1นี่ตัวนี้นะคะ หมูตัวที่2และหมูตัวที่3นะคะ พี่หมูตัวนี้มีนิสัยขี้เกียจ คนขี้เกียจชอบทำงานไหมคะ ไม่ชอบทำงานเลยนะคะ ส่วนหมูตัวที่2เนี่ยเป็นหมูจอมตะกะ กินมาก จะทำให้ทำไมคะ อ้วนนะ ไม่ยอมทำงาน ชอบตะกะ ชอบกินมาก ส่วนหมูตัวที่3เนี่ยน้องเล็กเป็นคนขยันมากเลยค่ะ วันหนึ่ง ลูกหมู3ตัวก็ถูกแม่เรียกไปคุยค่ะ คุณแม่ก็คุยบอกว่า แม่ ลูกๆจ้า ลูกๆ3ตัว แม่คิดว่าเราอะโตกันแล้วนะ แม่ว่าลูกน่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะจ๊ะ ด้วยความขี้เกียจของพี่ชายตัวที่1ก็เลยบอก โอ้แม่ครับ ผมว่าอยู่กับแม่อย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะครับ อย่าให้พวกเราออกไปอยู่ข้างนอกเลยครับ แต่น้องหมูตัวที่3ตัวนี้นะคะ ไม่คิดอย่างนั้นเลย ดีใจซะอีก อุ๊ย จริงเหรอครับแม่ จะให้พวกผมเนี่ยออกไปสร้างบ้านเองจริงหรือเปล่าครับ แม่ก็บอกว่า
จะลูก
แม่ก็บอกจ้าลูก โห แม่อะไม่รักผมเลย ลูกตัวที่สองก็บ่นเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ลูกหมูตัวที่สามก็เลยบอกว่า งั้นพวกเรา ต้องไปหาที่ที่จะสร้างบ้านแล้วล่ะ สามตัวก็เลยตกลงกันว่าจะไปหาที่ที่สร้างบ้านกันคนละหลัง พอมาถึงที่ อ๋อ ที่นี่แหละ
โอ้โห ที่นี่แหละ
เหมาะที่จะสร้างบ้าน
หมอที่จะสร้างบ้าน
อ้าว
ไปซื้อที่สร้างบ้านกันดีกว่า
ไป ใกล้ตลาดด้วย ก็ไปซื้อที่สร้างบ้าน หมูตัวที่หนึ่งพี่ชายด้วยความที่เป็นตัวขี้เกียจ ก็เลยบอกว่า โอ๊ย พี่อะไม่อยากซื้ออะไรมากหรอก ซื้อฟางไปทำดีกว่า ไม่หนักด้วย ทางสร้างเสร็จเร็วอีกต่างหาก ก็เลยซื้อฟาง
ได้เลย
ไปซื้อฟางมาสร้างบ้าน นี่ได้ฟางมาสร้างบ้าน ใส่เลยลูก ฟางมาสร้างบ้าน ส่วนหมูตัวที่สองบอก โอ๊ย ฟางอ่ะ มันเบาเกินไป ผมว่าเอาไม้ดีกว่า ไม้อ่ะ สร้างเสร็จเร็วเหมือนกัน ตอกตะปู 2-3 ทีอ่ะ ก็สร้างเสร็จแล้ว ตัวที่สองก็ซื้อ ไม้มาสร้างบ้านหลังที่สอง เป็นบ้านไม้ ส่วนตัวที่สามบอกว่า อุ๊ย แต่ผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับพี่ๆ ผมว่าเราน่าจะซื้ออิฐซื้อปูนไปสร้างบ้านเป็นบ้านปูนนะครับ มีความแข็งแรงกว่า ทั้งสอง พี่น้องก็เลยบอกว่า โอ๊ย อยากสร้างก็สร้างเองคนเดียวสิ ฉันไม่สร้างด้วยหรอก นานก็นาน แถมต้องแบกอิฐแบกปูนไปอีก เหนื่อยก็เหนื่อย น้องเล็กก็เลยบอกว่า อ่ะ ตามใจพี่ๆแล้วกันนะครับ ผมจะซื้ออิฐซื้อปูนไปสร้างบ้านของผม ทุกคนก็ซื้อ แล้วก็สร้างบ้านเป็นของตัวเอง พี่ตัวที่หนึ่ง สร้างบ้านฟางเสร็จอย่างรวดเร็ว โอ้ บ้านค่ะเสร็จแล้ว ดีจังเลย อ่ะพูดสิสุดใจ
ว้าวบ้านเสร็จแล้วดีจังเลย
ส่วนตัวที่สองบอก อ๋อ บ้านข้าก็เสร็จแล้ว สร้างเสร็จแล้วอีกต่างหาก ดูสิ เจ้าหมูตัวที่สามเนี่ย ดูน้องเล็กสิ ดูสิเนี่ย ยังสร้างบ้านไม่เสร็จอีก โอ้ยพี่ครับ สร้างเสร็จช้า แต่มันแข็งแรงนะครับ หมูตัวที่สามก็สร้างบ้าน สองตัวสองพี่น้องก็บอกว่า โอ๊ย ช้าขนาดเนี้ย ไม่อยู่รอหรอก ไปเล่นน้ำกันดีกว่าป้าพี่ใหญ่ สองพี่น้องก็ชวนกันไปเล่นน้ำ ส่วนน้องเล็กก็ สร้างบ้านจนเสร็จ อยู่สร้างบ้าน ขณะนั้นเองที่สองพี่น้องก็ว่ายน้ำเล่นอยู่ในบ่อ ก็มี อะไรคะ
หมาป่า
มีหมาป่าตัวหนึ่ง แอบจ้อง <laughs> หัวเราะสิลูก
ตลก
เอา กระเด็นไปแล้ว เอาลงไปเก็บมาลงไปเก็บ ขณะที่สองพี่น้อง
ท่านแดนนะ
กำลังว่ายน้ำอยู่ น้องเล็กก็สร้างบ้านไป ก็มีเจ้าหมาป่าตัวหนึ่ง ฮ่า หัวเราะสิลูก
ฮ่าฮ่าอยากกินหมูน้อยสร้างบ้านแล้ว ค่ะหมูน้อยไม่มาให้ ข้ากินข้าจะเป่าให้บ้านพังหมดเลยเย
ยังสิ
้
เมื่อสองพี่น้องเห็นอย่างนั้นก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน คืนวันนั้นเองหมาป่าก็เดินเข้ามาเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อกประตูบ้านของพี่ใหญ่ที่สร้างบ้านด้วยฟาง ก๊อกก๊อกก๊อก พูดสิลูก ก๊อกก๊อกก๊อก หมูน้อย
หมูน้อย
เปิดประตูให้ข้ากินซะดีๆ
เปิดประตูให้ข้าเป่าสักดีๆ
เปิดประตูให้ข้ากินซะดีๆ
เปิดประตูให้ข้าเป่าสักดีๆ
หมูน้อยก็เลยบอกว่าเจ้าอยากเป่าก็เป่าไปเลยสิบ้านข้าแข็งแรงเป่าเจ้าเป่าไม่ได้หรอก ทันใดนั้นหมาป่าก็เป่าฟู บ้านฟางของเจ้าหมูตัวที่หนึ่งก็ปลิวกระเด็นพังไปหมดเลย เจ้าหมูก็ตกใจมากอ้ายช่วยด้วยหมาป่าจะกิน ก็เลยวิ่งไปหาหมูตัวที่สองที่สร้างบ้านด้วยไม้ เจ้าหมาป่าก็
เป็นไรเป็นไร
<laughs> อะไรอยู่ลูก หมาป่าก็วิ่งตามมาที่บ้านไม้เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อกก๊อก
เปิดประตู
ให้ เปิดประตูให้ค่ะเบาซะดีๆ
เจ้าหมูตัวที่สองก็เลยบอกว่าโอ๊ยเจ้าไม่มีทางพังบ้านข้าได้หรอกเจ้าหมาป่าก็เลยเอาตัวกระแทก
บ้า
ตึก
บ้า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 
บ้านของหมูตัวที่สอง ก็พังลงมาเพราะสร้างบ้านด้วยไม้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมูตัวที่หนึ่งและตัวที่สองก็วิ่งไปหาน้องเล็กที่บ้าน แอบไปอยู่กับน้องเล็ก ที่สร้างบ้านด้วยปูนแข็งแรง น้องเล็กก็บอกว่าพี่ๆเข้ามาหลบในบ้านข้าก่อนเนี่ยบ้านฉันนะแข็งแรงปลอดภัยรับรองเจ้าหมาป่ามันเข้ามาไม่ได้แน่เจ้าหมาป่าก็เคาะประตู
ก๊อกก๊อกก๊อกมาให้ข้าเป่าซะดีๆ
อ๋อไม่มีทางหรอกเจ้าหมาป่าเจ้าไม่มีทางพังบ้านข้าได้หรอก
โอ้
เจ้าหมาป่าก็เป่า
ยเป็นลมแหละ
เป่าแล้วเป่าอีกจนหมาป่าเป่าไว้สิ
ว้า
โอ
ว้
เจ้าหมาป่าเป็นลมไปเลยในที่สุดหมูป่าก็ เจ้าหมู3ตัวก็ไม่ถูกหมาป่ากิน
เย
จบเลย เห็น้ไหมคะนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าคนที่ขี้เกียจเห็นไหมคะผลของการขี้เกียจเนี่ยอะไรมันก็มักจะพังไปได้ง่ายๆนะคะเราเกิดมาเป็นคนนะคะก็ต้องขยันไว้นะคะเด็กๆนะคะขยันเรียนขยันอ่านไว้นะคะอนาคตจะได้ไม่ลำบากนะจ๊ะเด็กๆเช้าสดใสวันหนึ่งซึ่งเป็นวันน้ำนองลูกหมูก็อยากจะลองเล่นโคล น แต่แล้วก็ต้องคันเท้าพยาธิไชเข้าเท้ามัน ลูกหมูคิดได้เลยพันต้องป้องกันทันที จึงทำรองเท้าด้วยไม้ใช้เชือกเป็นสายชั้นดี เร็วๆมาช่วยกันสิจะได้ของดีเสียงดัง กอบกิ๊บกอบ กอบกิ๊บกอบ กอบกิ๊บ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 กอบ
แบบ ไปกับ
ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิกอบกอบกอบ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิกอบกอบกอบ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ไลฟ์คุยกันสดๆทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมกดปุ่มสีแดงแดงดูทูบและกุ้งกิ้งนะถูกใจด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
เช้าแจ่มใสวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันน้ำนอง
แม่ แม่แม่นะแม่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 
ลูกหมูก็อยากจะลอง เล่นโคลนแต่แล้วก็ต้องคันเท้าพยาธิไชเข้าเท้ามัน
แม่แม่แม่ แม่แม่ แม่แม่ แม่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 
ลูกหมูคิดได้โดยพันต้องป้องกันทันทีจึงทำรองเท้าด้วยไม้ใช้ สายชั้นดี เร็วๆมาช่วยกันซิจะได้ของดีเสียงดัง กับกิ๊บกับ
แม่
กับกิ๊บกับ กับกิ๊บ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 กับ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิกับกับกับ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดินสิกับกับกับ
จะถ่ายของเล่นไหมนี่
อันนี้นี่ Daddy Finger ดีกว่า